อู้ พันเละเลยครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ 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 มาแล้ว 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 นี่ อะไรดึงเนี่ยครับ โอ้ พี่ๆ นะ ดู สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ น้าๆ เซียนปลาและ FC ทุกๆ ท่านครับ มา วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ วันนี้พามาใส่เบ็ด อยู่ตามทุ่งนาครับ พอดีช่วงนี้น้ำมันขุ่นเนาะ ปลาก็ในคลองก็ยังไม่ค่อยมีครับ วันนี้เลยว่าจะมาหาลองใส่เบ็ดดูใกล้ๆ หมู่บ้านนะครับ ไม่ไกลครับ เนี่ยเอาเบ็ดมา 30 คันครับ 35 แหละ เหยื่อก็เหยื่อไส้เดือนครับ ไม่มีอะไรหรอก เหยื่อครอบจักรวาลครับ <laughs> เพราะว่าเหยื่อปูเหยื่อเขียดมันหายากเนาะ วันนี้ก็เลยมาใช้เหยื่อไส้เดือนนี่แหละ ใส่รอบๆ บ้านดูครับ ครั้งแรกของปีครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้หายิงปลายากแล้วก็เปลี่ยน พาพี่ๆ น้าๆ มาเปลี่ยนแนวสักหน่อยครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <laughs> นี่ครับ มา เราไปลุยกันครับ บรรยากาศหมายก็นี่ก็ เนี่ยเป็นนาตัวเองเนี่ยแหละครับ นาที่ทำ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ข้าวก็เพิ่งตัดด้วยนะ นี่ ข้าวก็เพิ่งตัดไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ฝนเพิ่งหยุดตกด้วยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกด้วยครับพี่ๆ น้าๆ ผมก็เลยหาเหยื่อยากครับ กว่าจะขุดไส้เดือนได้ก็มืดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าๆ แล้ว จะ 6 โมงแล้วยังไม่มืดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาใส่ดู เดี๋ยวผมมาใส่ดูให้สักหลังสองหลังครับ เดี๋ยวก็เราก็เดิน ก็ไปรอลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับ ไป มา เราไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนกับ เนี่ยหลังแรก น้ำตื้นๆ ครับ <laughs> น้ำตื้นมากนะ โอเค ไป เรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เหยื่อไส้เดือนก็ใส่ เหยื่อมันก็ปลามันก็จะกินหมดไวด้วยเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับเนาะ เกี่ยวไส้เดือน จุดแรกของเรา หลังแรกจะแหกหมานไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ น้ำก็ไม่ใสนะครับ เอ้ย น้ำใสอยู่แต่ว่าน้ำตื้นๆ นะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เพราะว่าแถวนี้ก็เขาก็ไม่ได้สูบบ่อจับปลาด้วยนะ มา หลังแรกของเราครับ โอเค เรียบร้อยครับ ฟึบ โอเค โอเคครับพี่ๆ นะ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มืดมากแล้วครับ ยุงก็เยอะด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนกลางคืนเลยครับว่าจะหมานไหมคืนนี้เนาะ ไป ไปครับ ครับ สวัสดีครับ ยามค่ำคืนนะ มาดูกันพี่ๆ นะ มาดูกันว่าคืนนี้จะมีปลาติดหรือเปล่านะ หลังแรกเงียบกริบครับ <laughs> โอ้ เหยื่อหมดเลยครับ เหยื่อไส้เดือนเนาะ ธรรมดาแหละ จะหมดเร็วครับ หมดเร็วมากเลยนะ หมดเกลี้ยงเลย ไป เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ไป ลุ้นกันต่อครับ หลังที่สองก็หมดเกลี้ยง <laughs> อย่างว่าแล้วครับ รอบแรกเนาะ มา เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ดูลูกปลามันมารอกินเต็มเลยข้างล่างนะครับ นี่ ไป เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ โอ้ มาพี่ๆ นะฮะ เป็นไปตามคาดครับ โอ้โห รอบแรกเนี่ยผมคิดไว้แล้วว่ายังไงก็ไม่มีอะไรถูกแน่นอน จริงๆ ด้วยครับ เหยื่อหมดทุกหลังเลย 30 กว่าหลัง <laughs> โอ้ ปลาเล็กๆ มันกินหมดนะครับ ปลาหมอนะ ตอนนี้ผมก็ใส่หมดแล้ว ติดปลาหมอไปสองตัวนะครับ เท่านิ้วก้อยนะ ผมก็เลยทิ้งไว้ให้ปลาใหญ่มันกิน ไม่รู้จะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ผมก็ใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่รอบสองครับ ว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไปพักก่อนครับ ไปนั่งรอ นั่งเล่นก่อนนะ อยู่ที่บ้านนะ เพราะอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆ บ้านครับ ไม่กี่ร้อยเมตรนะ เดี๋ยวขี่กลับไปบ้านดีกว่าครับ ยุงมันเยอะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปนั่งเล่นอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมารอบสองครับ มารอบสองครับพี่ๆ นะ เดี๋ยวมาดูเบ็ดกัน เหยื่อยังอยู่ครับตัวนี้ มา จะมีตัวลุ้นหรือเปล่านะวันนี้ มันอีก โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว อะไรดึงเนี่ยครับ โอ้โห พี่ๆ นะ ดู โอ้ย ใช่ปลาไหมนี่ โอ้ย ผมว่าน่าจะไม่อยู่ครับ โอ้ย หลุดครับพี่ๆ นะ โอ้โห คันโก่งเลย อย่างนี้เลยเมื่อกี้นะ โอ้ น่าจะเป็นปลาไหลมั้งผมว่านี่ ไม่ปลาไหลก็ปลาช่อนนะครับ ดู แหวกน้ำกระจายเลยเป็นวงเลยครับ เนี่ยผมว่าปลาแหละ เพราะผมแหวกน้ำแหวกข้าวไม่ค่อยใหญ่นะ ดูครับ กระจายจนต้นข้าวหักเลยเนี่ย โอ้ เสียดายครับ อุตส่าห์ว่าได้ลุ้นแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ย เสียดายเลยครับพี่ๆ นะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อุ้ย คันนี้ก็เหมือนกันครับ โอ้โห หลุดอีกแล้ว โอ้โห สองคันติดเลยอะ ใกล้ๆ กันเลยอะ อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ คันนี้ โอ้โห ดูครับ พันแบบ อื้อหือ ดู เนี่ย เป็นรอยเลยอะ เป็นรอยเลยครับนี่ โอ้ หลุดอีกแล้ว โอ้โห เสียดายครับ โอ้ย เพิ่งดูได้สี่ห้าหลังเองนะครับ เบ็ดนี่ ไป เดี๋ยวมีลุ้นต่อครับ ไป ฝั่งนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่นะ ฝั่งนี้น่ามีปลาดุกมากเลยครับ น้ำใสๆ แต่ว่ายังไม่เห็นปลาเลยครับ รอบสองนี่ปลากำลังกินดีเลยครับ เฮ้ย พี่ๆ นะ มาแล้ว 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 นี่ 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 ปลาช่อนครับ มาแรก มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกของเราวันนี้ครับ ตายเลยครับ <laughs> นี่ครับ พี่ๆ นะ เสียดายตัวที่หลุดนะ มาแล้วครับ ไซส์สวยครับ แต้มแรกของวันนี้ <laughs> มาครับพี่ๆ นะ มาแล้วแต้มแรกครับ กลืนลงลึกเลยครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวช่อนปลาใหม่นะครับ มันตายเร็วมาก กำลังอ้วนๆ เลยครับ ไป ลุยกันต่อครับ เสียดายครับ หลุดไปสองตัวนะ ไม่งั้นได้สามแต้มละ สวยๆ เหยื่อไส้เดือนทำงานแล้ว <laughs> ไป ได้ใส่ถุงแล้วครับ เอาถุงมา <laughs> ไป ใส่ไว้คืนครับ จะหมานไหม รอบสอง ไป ไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกหลายหลังอยู่นะ ไม่รู้ฝั่งนี้จะโดนอีกหรือเปล่านะ ตัวนี้เหยื่อยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ ดู ปลามันกินแบบเหยื่อหมดไวมากครับ นี่ โอ้โห มันมีแต่พันอยู่บนกอหญ้าเลยนะ ไป เปลี่ยนเหยื่อกันครับ ไป ดูกันต่อครับ ต้นข้าวขยับครับ นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ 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 ปลาอะไร อู้ย ปลาหมอครับ โอ้ แต่ว่าใหญ่นะ ปลาหมอใหญ่มากครับ ดูครับพี่ๆ นะ โอ้ ไซส์สวยครับ อ้วนตุ๊บเลย ไป ลุยกันต่อครับ หมานๆ เก็บปลากัน แต้มที่ 2 มาแล้ว แต้มที่ 2 โอเค ไป ลุยกันต่อครับ เฮ้ย ต้นข้าวโยกครับพี่ๆ นะ นี่ โอ้โห พันเละเลยครับ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ย ปลาดุกครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ตาแดงๆ อ่ะ นี่ โอ้ย ปลาดุกไซส์สวยเลย ปลาดุกไซส์สวยครับ อุ้ย เดี๋ยวๆ มา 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 อื้อหือ ไซส์สวยด้วยครับ ต้องใจเย็นๆ ครับ มา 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 นี่ มาแล้วครับ ปลาดุกไซส์สวยครับพี่ๆ เลยนะ โอ้โห หมานรอบสองครับ รอบแรกปลาหมอมันกินหมด <laughs> นี่ครับ อ้วนๆ เลยครับ โอ้โห ปลาดุก เหลืองอร่าม โอเค ไป เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับ สวยๆ เลยครับ มา ปักเบ็ดฤดูกาลแรกครับ วันแรกของปีนะ โอเค ใจเย็น ใจเย็น โอ้ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปักไว้ที่เดิมครับ เผื่อมันจะมาอีกนะ จะมีปลาอีก หมานรอบสองครับวันนี้ โอเค หมานๆ อีก ไป ลุยกันต่อครับ อื้อหือ ติดๆ เลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่นะ ปลาหมอครับ นี่ครับ ปลาหมอน้อยครับ ใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดนึง เดี๋ยวลองไว้ดูเผื่อปลาช่อนใหญ่มันจะมากินครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ล่อมัน เผื่อปลาใหญ่มันจะกินครับ ไป เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆครับ มาครับพี่ๆนะฮะ สรุปผลงานคืนนี้ครับ รอบสองนะ ก็ได้ปลาไป 3 แต้มครับ ได้ปลามา 3 แต้มนะ เสียดายหลุดไปสองตัวครับ น่าจะไซส์ใหญ่อยู่นะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาดุกแหละ เพราะว่าปลาดุกมันชอบกินน้ำตื้นนะ เมื่อกี้มันหลุดสองคันรวดนั่นก็น่าจะเป็นปลาดุกแหละครับ เพราะน้ำมันตื้นนะ ตรงนั้นน้ำประมาณหัวเข่าเองนะ โอ้ย ไม่ใช่ ข้อเท้าครับ ประมาณข้อเท้า แต่ว่ามันหลุดนะ เสียดายมาก เพราะว่าผมมาดูรอบสองก็อยู่ทิ้งไว้ก็ประมาณเกือบชั่วโมงอะ เป็นชั่วโมงอะ ก็เลยมาดูรอบสองครับ แต่ว่ามาได้ 3 แต้มนี่ก็ถือว่าโอเคครับ 3 แต้มพอได้ป่นครับ เบ็ด 30 หลังเนาะ <laughs> ปลาช่วงนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ มันขึ้น มันก็วางไข่แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ปลามันก็อาจจะบางๆหน่อย แต่แถวนี้สระเขาก็ไม่ค่อยได้สูบนะครับ แต่ว่าปลาไม่รู้ไปไหนหมด มันยังไม่โตหรือเปล่า เพราะว่าเห็นแต่ปลาเล็กๆเต็มเลยครับ มันตอดกินไส้เดือน <laughs> แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนพรุ่งนี้เช้ากันว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ไป วันนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนครับ ได้ 3 แต้มแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่ๆนะ โอ้ย ฝนตกครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะ ผมก็เลยเพิ่งออกมานะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เมื่อคืนก็ได้ไป 3 แต้มแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะหมานไหมรอบเช้า ฝนมันก็ตกรินๆอยู่นะครับนี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะตกอีกไหม ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะเช้านี้ จะหมานหรือเปล่านะ ไป จะหมานไหมเช้านี้ โอ้ ตัวนี้ ไม่โดนครับ หลังแรก เงียบกริบเลย หลังที่สอง เงียบเหมือนเดิม <laughs> โอ้ เหยื่อไส้เดือนนะหมดเร็วมากครับ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆครับ จะมีตัวไหมเช้านี้ บรรยากาศตี 5 นะครับนี่ เช้ามืด โอ้ย มันมีแต่รอยเหมือนพันเลยนะครับ แต่ว่า เนี่ย ปลามันไม่โดด ไม่ติด ไป เดี๋ยวเราลุ้นดูกันต่อครับ เงียบมากเลยครับ สงสัยตัวเบ็ดผมก็ ผมใช้เบ็ดเก่าด้วยนะ ปลามันเลยน่าจะกินไม่ติดครับ กินหลุดนะครับผมว่านะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเบ็ดใหม่มาใส่ละ ตัวเบ็ดใหม่ครับเนี่ย ผมใช้ตัวเบ็ดเก่าอยู่นะครับ มันก็เลย ยังไม่ เนี่ยมันกินหลุดนะ เบ็ดตัวปีที่แล้วครับ ไปเดี๋ยวเราดูกันต่อครับ เช้านี้เงียบผิดปกติเลย เฮ้ย พี่นะ อู้ อู้หลุดหรือยังนี่ โอ้โห หลุดแล้วครับ อู้ เสียดายอ่ะ น่าจะใหญ่อยู่นะผมว่านะน่าจะปลาดุก ไม่ปลาดุกก็ปลาช่อนนี่แหละครับ เสียดายเลยครับ หลุดแล้วอ่ะ โอ้โห เนี่ยครับ เป็ด ตัวเก่าด้วยนะมันก็เลย เนี่ยครับ เป็ดเก่านะ ผมยังไม่เปลี่ยนนะ เสียดายเลยครับไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ ตัวนี้ก็เงียบ เสียดายครับ ถ้าเปลี่ยนเบ็ดมาใหม่ ตัวเบ็ดมันเบ็ดเก่านะมันก็เลย กินไม่ติดครับ ไอตัวถูกเมื่อคืนนะผมใส่ผมมัดเบ็ดใหม่นะ เบ็ด10หลังผมมัดใหม่ มันก็เลยโดนครับเมื่อคืนโดนแต่เบ็ดใหม่ด้วยนะ ไปแต่เราไปลุ้นดูกันต่อครับ จะโดนให้มันเนาะ <laughs> สงสัยต้องไปเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่แล้วครับ ตัวนี้มันไม่ได้แล้วตัวเบ็ดเมื่อปีที่แล้ว เนี่ยครับปลาไม่ติดเลยมันกินพันอยู่นะครับแต่ว่ามัน เนี่ยดูมันลาก ไม่ติด มันไม่คมนะเบ็ดตัวเบ็ดมันไม่คมครับ พลาดแล้ว นี่ มีแต้มครับพี่นะหลังสุดท้าย <laughs> โอ้โหเนี่ยหลังสุดท้าย โอ้โหใหญ่มาก โอ้ย นึกว่าจะแห้วซะแล้ว <laughs> ใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดนึงครับ ว้าย ปล่อยครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ปล่อยมันไป โอเค ไปครับพี่ๆ นะ สรุปแห้วครับวันนี้ <laughs> ตัวเบ็ดผมมันเบ็ดเก่าด้วยนะ ผมก็เลยลองเอามาใส่ดูครับ สรุปว่าปลามันกินอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่คมนะ มันกินเลย ปลามันกินไม่อยู่ครับ พันไปหลายตัวอยู่นะ พันไปหลายคันอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่อยู่นะ เนี่ยมันเป็นเบ็ดเก่าครับ ผมจะลองมาใส่ดูว่าจะมีปลาไหม มีอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้ตัว เสียดายมาก ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้าเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายใส่ซ้ำหมายเดิมอีกครั้งครับ ปลาช่วงนี้มันก็ยังไม่ใหญ่ด้วยนะ ผมก็เลย มันก็ยังน่าจะยังไม่ติด มันกินแบบแค่แคะเอานะครับ มันยังไม่ใหญ่พอที่จะโดนตัวเบ็ดนะ ตัวเบ็ดเบอร์ 14 ด้วยนะ มันใหญ่นะ แต่ไม่เป็นไร เมื่อคืนได้ไป 3 แต้มก็ถือว่าพอได้ป่นนะครับ <laughs> หลุดไปสองด้วยเนาะ เช้านี้ก็หลุดไปสองสามคันอยู่ครับ ที่มันพันนะ ผมไม่ได้ถ่ายด้วย เห็นปลามันไม่ถูกก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับพี่ๆ นะ ต้องมาแก้มือให้ได้นะ เพราะวันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนเบ็ดใหม่ ตัวเบ็ดใหม่ครับ ตัวเบ็ดนี้เบ็ดเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ